ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 95.5 เมกะเฮิรตซ์จากอาคารที่ทำการหมู่ที่ 6 ถนนคลองขุดนาแคตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ข่าวเด่นประเด็น IOC
ช่วงแรกค่ะคุณผู้ฟังมาดูข่าวดีกันก่อนนะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติเพื่อขับเคลื่อนการยกระดับระบบสาธารณสุขของไทยนะคะโดยที่ประชุมมีการหารือ 5 นโยบายเร่งด่วนยกระดับ 30 บาทได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่มะเร็งครบวงจรและการให้วัคซีน HPV ค่ะสถานชีวาภิบาลเพื่อฟื้นฟูดูแลสุขภาพต่อเนื่องการเพิ่มการเข้าถึงบริการในเขตกรุงเทพมหานครและการดูแลสุขภาพจิตและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งตั้งเป้าบำบัดฟื้นฟูคืนผู้ป่วยสู่สังคมนะคะคุณผู้ฟังส่วนเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่จะมีการนำร่องใน4จังหวัดนะคะก็คือจังหวัดแพร่เพชรบุรีร้อยเอ็ดและนราธิวาสที่จะสามารถเข้ารับบริการได้ทุกเครือข่ายทั้งในและก็นอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะคุณผู้ฟังก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนอกจากนี้ก็มีการเพิ่มการเข้าถึงบริการในเขตกรุงเทพมหานครระยะแรกจะนำร่องที่โรงพยาบาลประจำเขตดอนเมืองโดยยกระดับโรงพยาบาลทหารอากาศเป็นโรงพยาบาลทุติยภูมิขนาด120เตียงยกระดับศูนย์บริการสาธารณสุข60รถสุคนมโนชกรเป็นโรงพยาบาลผู้ป่วยนอกเฉพาะทางร่วมกับโรงพยาบาลแม่ข่ายและก็โรงพยาบาลราชวิถี2นะคะเป็นโรงพยาบาลรับส่งต่อผู้ป่วยแล้วก็ในส่วนนี้คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ทั้ง3ส่วนภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการข่าวเด่นประเด็น IOC กับดิฉันอ้อมอมรรัตน์จันทร์พริมทีมงานสวทสตูลเวลาก็หมดลงแล้วนะคะดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ฟังไปด้วยช่วงเวลาเพียงเท่านี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ IOC โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น IOC ทางสวทสตูล FM 95.5 MHz แนะนำรายการได้ที่ 074 721 535